สวัสดีครับเด็กๆ มาพบกับครูบาสนะครับ เดี๋ยววันนี้ครูบาสนะครับ จะมาพาเด็กๆนะครับ ดูห้องของเรานะครับ ก็คือห้อง Dolphin Room นะครับ2/3นะครับ เดี๋ยวเวลาที่เด็กๆเปิดเรียนแล้วนะครับ ได้มาโรงเรียนนะครับ ก็จะมาอยู่ที่ห้องนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าห้องของเรานะครับ สัญลักษณ์ก็คือรูปโลมานั่นเองหรือว่า dolphin นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นล็อกเกอร์สำหรับวางรองเท้านะครับ รองเท้านักเรียน และรองเท้าแตะสำหรับที่เด็กๆใส่เข้าห้องน้ำนะครับ เข้ามาในห้องนะครับ ตรงนี้จะเป็นล็อกเกอร์สำหรับเก็บกระเป๋า เก็บนมนะครับของเด็กๆนะครับ และอันนี้ก็จะเป็นลิ้นชักสำหรับเก็บผลงานนะครับ ใบงานแล้วก็ผลงานศิลปะของเด็กๆนะครับผม แล้วก็จะมีมุมนิทานนะครับ มีหนังสือนิทานไว้ให้เด็กๆอ่าน มุมศิลปะครับ เก็บอุปกรณ์ศิลปะนะครับ แล้วก็จะมีมุมการเรียนรู้ต่างๆ อีกหลายมุมนะครับผม และตอนนี้นะครับก็จะเป็นข้อตกลงเกี่ยวกับห้องเรียนของเรานะครับ คือห้ามคุยกันเสียงดัง ระหว่างคุณครูสอนนะครับ มีอะไรให้เด็กๆยกมือนะครับ hand up นะครับรวมถึงทิ้งขยะให้ถูกที่นะครับ และตั้งใจฟังขณะคุณครูสอนนะครับ และก็ไม่วิ่งในห้องเรียนนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ ครูบาสไม่อยากให้เด็กๆวิ่งในห้องเรียนนะครับ เพราะว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ และที่สำคัญนะครับ เราจะไม่แกล้งกันหรือว่าแหย่เพื่อนนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุ และทำให้เพื่อนๆเสียใจได้นะครับผมเป็นข้อตกลงเบื้องต้นนะครับ ที่เราจะต้องทำร่วมกันเวลาที่เรากลับมาอยู่ในห้องเรียนแล้วนะครับ เราต้องเคารพข้อตกลงที่เราทำร่วมกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันสัปดาห์หน้านะครับ เกี่ยวกับหน่วยตัวเรานะครับ เด็กๆที่ว่างแล้วนะครับทำใบงานของคุณครูและของ Teacher เนทให้เรียบร้อยนะครับผม เปิดเทอมจะได้เอามาส่งคุณครูนะครับ บ๊ายบาย